ไอ้ตังก็อดเลยดิ ใช่ไหมไอ้ตังไม่ได้ดิครับ
ตังเด็กกว่าก็ไม่ได้
อ่า
ย่าหู
จะขาก็เพก
หูหูไม่เอา
ไม่เอาก็ตัดทิ้งซะ
ไม่ได้ไม่เอาไม่ต้องตัดเหลือไว้หูอ่ะ
เหลือไว้กี่ข้าง
เหลือแต่เอาเลยไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ละเดี๋ยวได้
ตามอายุอ่ะ
แต่ตามอายุ
ป้าเล็กตัวเล็กก็พอป้า
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเล็กตัวมันตัดข้าว
เอาเลยเอาเลยไม่ต้องนั่น
เร็วๆไปตัดได้ตัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้หมดเวลา เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยครับ
เอาคิวเลยครับ
โอ้โหแต่ดูช่างภาพช่างภาพจากโรงเรียน โอ้โห
ศาสตร์
นี่ใช่ไหมโควิดวิทยาคม
ได้จากโรงเรียนพงมานุสรณ์ส่งเข้าประกวดที่เพชรบุรีด้วย
ยาย
เงินไม่มีแล้วโดนยืมไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ
แม่
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันดูดวงไหมคะ ต้องให้เขาแทนแกไม่ไม่แกไปหาดูดวงบ่อยดูดวงกันบ่อยนะไม่ไป
เอาไปดูตัดยาก
กำลังเข้าเนี่ยกำลังเข้าคิว เอาเลยเชิญ
อุ้ยข้างๆเปิดป้าประตูอ่ะไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดกลาง
มีกล้องครับ
ค่ะโทษนะคะ
เราเนี่ยไม่มีลูกชาย
เอ๊ะกลับหรือยัง
ถ่าย
ไปเร็วๆแล้วก็ไปเอาลูกเอากล้อง
อันนี้เอาอันนี้ มาอันนี้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ตัดไม่ได้